สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกทุกคนครับ วันนี้พบกันกับคุณครูประพจน์นะครับแหวนหล่อ ในรายวิชา การงานอาชีพนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ พวกเราก็ถือว่าได้เรียนจบแล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง แต่ว่านักเรียนครับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งงาน ก็คือแบบทดสอบ ที่คุณครูให้ไปแล้วนะครับ ให้รีบส่งมานะครับ เพราะตอนนี้ครูเช็คชื่ออยู่นะครับ เช็ครายชื่อทุกคน บางก็บางคนก็ทำเป็นอัลบั้มนะครับ อย่างดีนะครับ บางคนก็ไม่ส่งเลย ฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ส่ง นักเรียนก็ไม่มีคะแนนนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ครูจะแนะนำชี้แนะให้นักเรียนก็คือ ช่วงนี้นะครับ เรายังไม่เปิดเรียนนะครับ นักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนบางคนอาจจะกวาดบ้าน ถูบ้านทำงานช่วยพ่อแม่ อาจจะทำกับข้าวนะครับ หรือทำงานบ้านต่างๆ นักเรียนสามารถถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปโดยใช้โทรศัพท์เหล่านี้ ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้คุณครูประพจน์ดูได้เลยนะครับ อาจจะเป็นงานแบบวิดีโอ เป็นคลิป หรือจะเป็นภาพถ่ายที่เรียนทำงานนะครับ ส่งมาให้ครูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างแหละนะรดน้ำต้นไม้ปลูกผักอย่างนี้ได้หมดนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ งานที่ครูให้แล้วอย่าลืมส่งนะครับ เอาวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนของเรานะครับ มาสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ซึ่งมีชื่อว่าจัดเก็บให้ดี จัดเก็บอะไรเอ่ยให้ดี เดี๋ยวตามคุณครูมานะครับ เก็บให้ดีนะครับ ตอนนี้นักเรียนครับ คุณครูจะทดสอบนักเรียนก่อนนะครับนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คุณครูจะทดสอบนักเรียนนะครับ โดยคุณครูมีแบบทดสอบนะครับเขาว่าแบบทดสอบก่อนเรียน นักเรียนครับ ทางขวามือนักเรียนมีคำว่าบัตรประชาชน ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี สำเนาทะเบียนบ้าน สมุดเงินฝากธนาคาร บัตรประจำตัวประชาชน กล่องดินสอ หุ่นยนต์ สูติบัตร ก็คือ เกี่ยวกับวันเกิดพวกเราเนี่ยนะครับ แล้วก็มีสมุด นักเรียนครับ สิ่งที่คุณครูประพจน์ให้มานะครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณเก้าอย่างนี้แหละเก้าชนิด นักเรียนถามว่าคุณครูทดสอบแบบไหนใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนดูไว้นะครับเก้าชนิดแล้วนะครับเก้าอย่างตามนี้นะครับอ้าวดูให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูเสร็จหรือยังครับ ถ้าดูเสร็จแล้วไปต่อกันเลยครับอ่ะทีนี้นักเรียนครับ หน้าเมื่อกี้นี้ที่ครูให้มานะครับ ไม่จะเป็นตุ๊กตา สุติบัตรนะครับ ทั้งหมดมีอยู่เก้าอย่างเก้าชนิดใช่ไหมนะครับ ครูจะให้นักเรียนนำคำที่ครูให้มาทั้งหมดเก้าอย่างนั่นแหละ ให้นักเรียนนะครับ มาจัดลง จัดลงตรงไหนครับ ตอนนี้นักเรียนมีกระเป๋านักเรียนใช่ไหมครับ มีกระเป๋าสตางค์ มีกล่องใส่ของ แล้วก็ตู้เก็บเอกสาร นักเรียนครับ ทั้งเก้าอย่างนักเรียนให้นักเรียนมาเขียนลง อะไรที่จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์ อะไรที่จะอยู่กระเป๋านักเรียน อะไรที่จะเราจะลงใส่กล่องใส่ของ หรือเอกสารอะไรที่จะใส่ในตู้เก็บเอกสารนะครับ นักเรียนถามว่าคุณครูครับให้เขียนยังไง นักเรียนเขียนใส่สมุดนักเรียนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครู หรือบางคนจะพิมพ์นะครับ พิมพ์ใส่เลยนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ครู ดูดีนะครับ ของทั้งหมดมีอยู่เก้าอย่าง ตอนนี้เรามีทั้งกระเป๋านักเรียน มีทั้งกระเป๋าสตางค์ มีทั้งตู้เก็บเอกสาร มีทั้งกล่องใส่ของ ของเก้าอย่างนักเรียนจะเอามาแยกใส่ตรงไหนดี พร้อมอ่าลงมือทำเลยนะครับอ่ะนักเรียนครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับ ที่สองนี้ก็คือที่หัวข้อบอกว่าจัดเก็บให้ดีนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนสามารถทำงานเป็นเป็นแบบไหนครับก็ก็คือรู้จักดูแลสิ่งของตัวเองนะครับ รู้จักเก็บนะสมบัติของตัวเอง เก็บแบบไหนครับ เก็บแบบถูกวิธีนะครับ โดยเข้าหมวดหมู่ไม่ปะปนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลานักเรียนจะใช้งานในโอกาสต่อไปก็จะสามารถหาได้ง่ายนะครับนะสะดวกต่อในการใช้งาน นะครับ แล้วก็ยัง ดูแลนะครับ สิ่งของของเราโดยเฉพาะอายุการใช้งาน นานขึ้น ก็คือการรักษา นะครับ สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนครับ สิ่งของของเรานะครับนักเรียนต้องจัดเก็บเข้า เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับอย่าลืม ทีนี้หลังจากเรารู้จัก ความหมายของ คำว่าจัดเก็บให้ดีแล้วนะครับจุดประสงค์แล้วเรามา รู้คำว่าสมบัติส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์การเรียน สิ่งของที่ใช้นะตัวเรานี่นะสิ่งของที่ใช้กับตัวเรานี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนอกที่นอกเหนือจากที่คุณครูกล่าว ถึงมานี้นะครับ เขาเรียกว่า สมบัติส่วนตัว นะครับสมบัติส่วนตัว ฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักนะครับ นะรักษา นะครับรู้จักเก็บรู้จักรักษานะครับสมบัติส่วนตัวของเรานะครับ บางคนอาจจะมี มากมายหลายกว่านี้นะครับที่คุณครูพูดมานะครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเทคโนโลยี สิ่งใหม่ๆมีเยอะอย่างเช่นโทรศัพท์อย่างนี้นะครับ โทรศัพท์มันก็เป็นสมบัติส่วนตัวนะครับนะ ส่วนมากเราจะไม่ยืมเราจะไม่ใช้ของกันนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่ นักเรียนทราบแล้วว่าสมบัติ ส่วนตัวของเรามีอะไรบ้างนะครับฉะนั้นหลักการปฏิบัติการดูแล รักษาสมบัติส่วนตัว นะครับก็ไม่มีหลายข้อ นะครับ เช่น ใช้สมบัติส่วนตัวแบบอย่างทนุถนอม ระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหาย อันนี้สำคัญมากนะครับ ในเมื่อเป็นสมบัติของตัวเองนะครับ สมบัติของตัวเราเองเราต้องรู้จักนะครับ รักษานะครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดชำรุดขึ้นมาทำไงครับ ถ้าเราสามารถทำได้เราก็ทำเอง แล้วก็รีบทำเลยนะครับอย่าปล่อยไว้ให้มันนาน นะมันจะพัง หรือมัน ชำรุดต่อไป แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้นะครับ มันเกิดชำรุดมันเกิด เสียหายแล้วนะครับ แล้วก็ควรแจ้งนะครับพ่อแม่เรา หรือผู้ปกครองนะครับ ให้ทราบนะครับท่านอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เราได้ หรือไม่ก็จะ ตามช่าง ที่ชำนาญการ นะชำนาญงานมาทำเองนะครับฉะนั้นฝากพวกเราด้วยนะครับ นะใช้ของ ตัวเองสมบัติตัวเองให้รู้จักนะครับ อย่างทนุถนอมนะครับ ทีนี้ ต่อมาคือทำความสะอาดสม่ำเสมอ อย่างถูกวิธี แบบไหนครับ ของบางอย่างนักเรียนทราบไหมถูกน้ำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้สะอาดแล้วเราก็เอาน้ำไปเช็ดเลย ไม่ได้นะครับ บางครั้งต้องใช้น้ำมัน น้ำมันของเขามีต่างหาก นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไป เอาไปทำสะอาดเหมือนกับเสื้อผ้าเลยไม่ได้ นะครับ แล้วทีนี้จัดเก็บสมบัติของตัวเองโดยแยกประเภท สิ่งของเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเห็นไหม เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้แหละ แยกประเภท นะสิ่งไหนที่จะอยู่ใน ตู้เอกสาร สิ่งไหนที่อยู่ในกระเป๋านักเรียนสิ่งไหนที่อยู่กระเป๋า สตางค์อย่างนี้นะครับเราต้องรู้จักนะครับ และอีก สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ นะสำคัญมาก ก็คือฝากบอกนักเรียนทุกคนนะครับ เรา ไม่ไปใช้สมบัติส่วนตัวของคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้สำคัญมาก อย่างเช่นเพื่อนมีโทรศัพท์ เราก็ไปจับมาซะโดยไม่ขออนุญาตเขา จังหวะนั้นเราจับมาปุ๊บเราเดี๋ยวทราบไหม มันมาเสียหายนะครับมาพังกับพวกเรา นะ หรือที่เราชอบกันว่าเอ้า ตอนที่อยู่กับเขาไม่เป็นไรมาอยู่กับเราทำไมถึงมัน เสียหายล่ะสำคัญมากแม้แต่รถใช่ไหมครับ เวลาอยู่เขาไม่เป็นไรเวลาเรามาขับมาขี่ นะมันก็ชำรุดอยู่กับเราดังนั้นสำคัญมาก นักเรียนจะต้องขออนุญาตนะครับเวลาจะเอาของใครก็ตามมาใช้นะของส่วนตัวเขาต้องขออนุญาตจำไว้นะครับนักเรียน นะ นะเราอย่าไปเอาของเขามาใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเลยถ้าเกิดมันชำรุดเสียหายมา เราจะรับผิดชอบเต็มๆนะคุณครูฝากไว้เลยนะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับ นะการเอาสมบัติของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาเลย คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะครับนะดูสักตัวอย่างนะครับอย่างเช่น การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะที่ทำจากหนังนะครับ ครูนะครับ เห็นนักเรียนบางคนใช้กระเป๋านะครับมาโรงเรียน นะครับไม่เคยซักเลย บางคนก็มีกระเป๋าหนังอย่างดีนะแต่ไม่เคยทำความสะอาดเลย นะ บางวันนี่ก็ส่งกลิ่นเลยล่ะนะฉะนั้นนักเรียนครับ เรามาทำความสะอาดกระเป๋า นักเรียนที่ทำจากหนังพร้อมกัน อุปกรณ์ในการใช้มีอะไรบ้างครับ ไม่มากเลย มีแปรงปัดฝุ่น ผ้าแห้ง น้ำยาทำความสะอาดหนังนี่สำคัญมาก นะไม่ใช่เอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำยาทำความสะอาดหนังนะมีขายตามท้องตลาด วิธีทำนะครับก็คือนะ นักเรียนก็นำสิ่งของ ที่อยู่ในกระเป๋าออกให้หมดก่อนนะ เสร็จแล้วใช้แปรงปัดฝุ่น ทำความสะอาดกระเป๋า ด้านในและด้านนอก ใช้ผ้าชุบน้ำยานะทำความสะอาด บริเวณทั้งในทั้งนอกที่เป็น หนังเช็ดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ให้แล้วก็เราก็มาใช้ผ้าแห้ง เช็ดอีกครั้งนะตรวจสอบดูว่ากระเป๋าสะอาดหรือยังแค่นี้นะครับนักเรียนไม่ยากเลยนะครับ การทำความสะอาดนี่คือครูยกตัวอย่างนะครับ การทำสะอาดกระเป๋า กระเป๋าหนังนะครับ ไม่ยากนะครับนักเรียนนะ ไปทำดูนะครับง่ายๆเองนะถ้าเราไม่เข้าใจก็ถามพ่อถามแม่เราเลย ถามพ่อถามแม่เราได้เลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากครับ มีนักเรียนบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเอกสารเอกสารคืออะไร เอกสารก็คือสิ่งของที่ ส่วนมากจะเป็นกระดาษนะครับนะ นี่ จะเป็นพวกกระดาษนะพวกสมุดอย่างนี้ อย่างเช่นสมุดบัญชีธนาคาร นักเรียนเคยเห็นไหมครับ บัตรบัตรประชาชน สูติบัตรก็คือบัตรที่พวกเราเกิดนั่นแหละ โฉนดที่ดิน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตร ประจำตัวนักเรียนนะครับ อันนี้คือเอกสารต่างๆนะครับที่เขาเรียกว่าเอกสาร เราเก็บใส่ไหนล่ะครับ เช่นบัตรบัตรประชาชนนี่เก็บไว้ไหนครับนักเรียน เก็บไว้ตรงไหนครับ เอาไว้ที่ เก็บเอกสารหรือไว้ที่กระเป๋าเงิน บัตรประชาชนนี่จะได้ใช้ตลอดเวลาใช่ไหมครับเออ สมุดบัญชีธนาคารอย่างนี้นะครับเก็บที่ไหนนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับ นักเรียนคงจะตอบไปแล้วล่ะนะ เดี๋ยวครูก็จะได้เช็คดู นะคะแนน นะครับ ว่า นักเรียนได้เท่าไหร่ แต่ว่าสมัยนี้นักเรียนครับนักเรียนครับการค้นคว้ามันมีมากมายเหลือเกินใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตเรา โอ้โหสุดยอดเลยนะครับไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน ต้องไปห้องสมุดสมัยนี้อยู่ใน Google อาจารย์กูเรา ไม่เข้าใจอะไรเข้าไปเห็นหมดนะครับ อ่ะ จากนั้นให้เรียนเติมเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ถ้า ข้อไหนไม่ได้ ก็ถามนะถามพ่อถามแม่ดู อาจารย์ครูก็มีนะครับเปิดดูนะครับแล้วส่งมาให้คุณครูนะครับ อย่าลืมนะครับที่คุณครูบอกว่านะครับ เรื่อง ถ่ายภาพนะครับอย่าลืมนะครับถ่ายภาพที่เราทำงานที่บ้าน ซักผ้าทำกับข้าว เลี้ยงน้องอะไรได้หมดนะครับนะทำมานะลูกนะแต่ครูจะได้เช็คดูว่าเราทำอะไรบ้างวิชาการงานเรา นักเรียนครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนครับ เราก็ห่างเหินกันไปนานเนาะโรงเรียนยังไม่เปิด นะอีกหน่อยก็คงจะได้เปิดเรียนนะครับนักเรียนก็ฝากเรียนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ตอนนี้ครูทราบว่า นักเรียน ทั้งเรียนหนัก นะ แล้วก็มีหลายวิชาเข้ามา ก็ฝากพวกเรานะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ โรคโควิดเรายังไม่ได้ฉีดยาเลยนักเรียนนะครับ ส่วนคุณครูเราก็ฉีดกันจะหมดแล้วล่ะนะฉีดไป แต่นักเรียนเลยไม่ฉีดฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะครับ ยังไงก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับห่วงใยตัวเองมาก ร่างกายสำคัญที่สุดนะครับ เอาไว้ พบกัน ในชั่วโมงหน้านะครับอย่าลืมนะครับงานที่ครูให้ นะ ส่งมานะครับ สำหรับวันนี้คุณครูประพจน์ก็ ขอกล่าวคำว่า ด้วยรักและห่วงใยครับจากใจคุณครูประพจน์ สวัสดีครับ